เศร้า
มุมขวาไม่ม
ช้ำความรู้สึกมากมาย
ี อุ้ยเร็วมาฟังพี่เบิร์ดร้องเพลงเลยเนี่ย
จากที่ ร้องไห้ขึ้นมามีคำขอบใจ
เร็วเร็วเปิดช่องวันเปิดช่องวัน
จริงๆขอน้องๆของคุณลูก
ไหนจุดขวามือเหรอ
บอกแล้วว่าอย่าร้องไห้พี่เบิร์ด
ขวามือล่างหรือเปล่าขวาล่างใช่ไหม
อ่ะร้องมาอยากร้องร้องเลยร้องร้องไป
อ่ะขวาล่าง
แต่น้องๆยังมีน้องๆอีกหลายๆคนที่ดูแลน้องเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างที่ดี
ช่วยพ่อง มาแล้วเสร็จแล้วโอ้ต้องกดอยู่ขวาล่างอ่ะ
สำหรับการเดินทางจนถึงวันนี้ดูแลประเทศไทย
ขวาล่างโดนแล้วนี่นี่นี่ดูเร็วดูเร็ว
ดูแลใจของคนไทยมามากมายเหลือเกินที่ขอให้
ให้ดูนี่ พี่เบิร์ดกำลังพูด
สิ่งทั้งหลายดูแลพวกเราและครอบครัวของพวกเราให้มีความสุขกันนะครับ
ใครเร็วเปิดช่องวันนะช่องวันตอนนี้ไลฟ์สดเลย
หลังจากที่เราวางมือแล้วแต่เรายังไม่วางใจไง
เอ
เรายังจะต้องดูแลน้องๆยังต้องเป็นเจ้าของโรงเรียนยังต้องฝึกเด็กๆให้ไปทำตามหน้าที่ของอย่างที่เรา
อ เร็ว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 
ทำกันมา ขอความสุขทุกคนนะครับ
เออใครดูอยู่อุ้ยน้ำตาจะไหล
กราบขอบพระคุณพี่เบิร์ดนะคะ
ขอบคุณพี่เบิร์ดด้วยนะคะ
ยินดีมากน้องหนิงน้องโบขอบคุณมาก
เราส่งตัวแทนไปสามคนสามคนนี้ว่างสุดแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่เบิร์ดเนี่ยแหละ
พี่เบิร์ดนี่คือแบบ
เออเราไม่ว่างช่วงนี้
ที่สุดของ
เราต้อง
คนไทย
ใช่
ใช่
แล้วพี่เบิร์ดจะเป็นคนที่
เคลียร์งานแล้วก็อยู่บ้านปลอดภัยไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะต้อง
เขาเรียกว่าติดตามทุกๆคนอย่างที่พี่เบิร์ดบอกนะคะว่า
มีธุระจะต้องไปทำอีก
ทั้งหกเซียนเนี่ยคือเหมือนเป็นไอดอล
เออ อยากไปมากแต่ว่า
ของคนไทยเลยก็ว่าได้
เออต้องเคลียร์งานก่อนอะไรเงี้ย
มาต่อกันว่าจริงๆแล้วพี่กิฟเนี่ย มีเรื่องราวที่เป็นห่วงเหมือนกัน
พิธีกรสวยจัง
กับเพื่อนในทีมห่วงใครคะพี่กิฟ
สวยมากเลยอ่ะพิธีกรอ่ะ
ก็อย่างที่บอกค่ะก็ห่วงแจ็คเพราะว่าเขาก็จะ
เออ
เหมือนห่างจากพวกเราออกไปช่วงหนึ่งที่ไปมีน้องมีครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็จะเป็น
มา ดูหน้าพี่ต่อ
ห่วงแบบไม่ได้เข้าไปยุ่งวุ่นวายก็คือเมื่อไหร่ที่
เร็วใครเปิดดูอยู่อ่ะ
น้องมีปัญหาหรือว่าต้องการที่พึ่งอ่ะก็จะบอกเขาตลอดว่ามีอะไรโทรหาพี่นะมีอะไรโทรหาพี่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นว่าผ่านปัญหาตรงจุดนั้นมาเนี่ย แจ็คหนักมากๆทีเดียว
รีบเปิดดูเลยนะรีบเปิดดูเออ
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ใช่ค่ะ เกิดอะไรขึ้นแฟนๆคลับหลายๆคนเป็นห่วงมากๆเลยตรงนี้
แม่แจ๊คดูแม่แจ๊ค
ก็ เคยดูแต่ในละครก็เคยดูแต่ละครนะคะก็ไม่คิดว่าชีวิตตัวเองอ่ะจะมาเจอด้วยทั้งที่ว่าเรามีลูก
เป็นกำลังใจให้แม่แจ๊คกันนะคะแม่แจ๊ค
เราไม่คิดว่าเรื่องการที่เขามีคนอื่นหรือว่าเรื่องการนอกใจอ่ะมันจะเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ
ช่องวันนะเปิดช่องวันเลยคุยแซบโชว์ตอนนี้เลย
คือตอนแรกอ่ะมันก็มีปัญหาคือเราจำได้แต่ว่า
มีพี่กิฟต์แม่แจ๊ค น้องปูมาริกาไปนะจ๊ะวันนี้
มันก็ไม่ก็คิดว่ามันคงไม่ได้นอกใจนะคะ
สามสาวตัวแทนของพวกเรา
แต่เรื่องที่รับรู้มาคือเรารับตรงนี้ไม่ได้แต่คือถ้าการคบกันแล้ว แล้วการที่ว่า
อะไรนะอะไรนะ
โดนนอกใจอะค่ะมันก็สำหรับเรามันไม่โอเคอยู่แล้วอะค่ะ
เปิดแล้ว
ซึ่งก็คงไม่มีใครที่แบบจะโอเคอยู่แล้วแต่ว่า
เอ อ อ่ะดู
ก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆอะนะคะที่ทำให้เราเดินหน้าต่อไปได้ใช่ไหมคะก็มีพี่กิฟต์นะคะที่
โอ้ยพิธีกรสวยจังเลยอ่ะ
คือจริงๆในบรรดา 6-7 คนนะคะถ้ามีปัญหาแล้วก็จะคุยกับพี่กิฟต์กับซาร่านะคะ ก็พี่กิฟต์ก็จะเป็นห่วงคือพี่กิฟต์จะถามว่าแจ็คเป็นยังไงบ้างโอเคขึ้นแล้วหรือยังอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วงที่แบบหนักๆเลยก็คือแบบ คือเราก็ไม่อยากเอาเรื่องของเราแบบไปให้คนอื่นทุกข์ใจกับเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็บางทีก็อยากเก็บไว้คนเดียวแต่ว่ามันเก็บไม่ไหวอะค่ะก็มีอะไรก็ปรึกษาพี่กิ๊ฟอะค่ะ
ดูยังจ้าดูยังจ้า
ก็เหมือนระบายแล้วแต่ว่าเราอ่ะคือเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของชีวิตคู่เราก็จะบอกน้องเสมอว่า
อ้าว
พี่จะไม่ได้บอกว่า
โอ้ใครฟังอยู่ใครฟังอยู่อ่ะเป็นกำลังใจให้แม่แจ็คด้วยนะ
เลือก ทางหนึ่งหรือทางสอง ทุกอย่างอ่ะแจ็คกับครอบครัวต้องตัดสินใจกันเองแต่ว่าอยากระบายอยากเล่าให้ใครสักคนฟังอ่ะโทรมาเล่าได้
โดดเรียนมาลูก
ก็บอกเสมอ
อย่าโดดเรียนช่วงนี้
คือไม่อยากจะเข้าไปยุ่งว่า
ห้ามโดดเรียน
เฮ้ยแจ็คต้องเลิกนะเฮ้ยแจ็คต้องไปต่อเราจะไม่แนะนำอย่างนั้น
เปิดทีวี ดูช่องวันได้นะดูคุยแซบโชว์ได้แต่ห้ามโดดเรียนมาดูไลฟ์นะไม่ได้ไม่ได้นะ
ทุกสิ่งทุกอย่างแจ็คต้องตัดสินใจเองก็ต้องลองคุยกันเองเพราะว่ามันเป็นชีวิตของตัวเองถ้าเลือกมาแล้วเนี่ยผิดหรือถูกอย่างน้อยเราตัดสินใจเองเราไม่ได้ไปฟังใคร
หนีเรียนมา
แต่พี่ก็ทำหน้าที่ในการที่จะ
อ้าววันนี้เราจะติด top ไหมเนี่ยเราไม่เห็นมีติด
เอามาระบายมา
top เลยอะ
ระบายหมดเสร็จแล้วก็แจ็คไปคิดดีๆนะอะไรเงี้ยก็คอย support ไม่ว่าแจ็คจะเลือกทางไหน
เฮ้ยวันนั้นนะพี่อยู่ top อันดับหนึ่งเลยอะไม่น่าเชื่อเลย
ไม่ใช่แค่แจ็คนะหมายถึงเพื่อนๆทุกคนก็
พี่แคปไว้เป็นประวัติศาสตร์พี่ติด top เฉยเลยอะ
support หมดคือแจ็คจะเลือกทางไหนก็แล้วแต่
ตั้งแต่ไลฟ์มานั่นแหละมีวันนั้นแหละ top form สุด
เราก็จะ
ซึ่งพี่ปูเองตอนนั้นพี่ปูก็ให้กำลังใจพี่แจ๊คเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็อยู่เคียงข้างเพื่อนมาโดยตลอดได้ให้
อุ้ยคุยแซบโชว์ทำไม
ค่ะก็คือจะอยู่ด้วยกัน
คำปรึกษา
คุย
ตลอดค่ะมีอะไรก็จะแบบว่าคอยให้กำลังใจคอยให้คำปรึกษากันเลย
ดูเศร้าๆไงไม่รู้
คือสิ่งหนึ่งเนี่ยนะที่เราสัมผัสได้นะกับของกลุ่มหกเซียนเนี่ยนะคือเขารักกันมากแล้วเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน นะจ๊ะใครไม่รักเราไม่เป็นไรมีทั้ง6คนรักเรามีแฟนคลับรักเราตะกี้มีพี่บอสอีกคนนึงที่รักเราด้วยนะคะพวกเราทุกคนเนี่ยส่งกำลังใจให้แจ็คสตรองเข้มแข็งแล้วก็
ใครฟังอยู่บ้าง โธ่
เดินหน้า move on ต่อไป
ดูแม่แจ็คดิ
ให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยทั้ง6เซียนหรือ3เซียนที่นั่งอยู่นี้เนี่ยจะไปทำอะไรกันต่อเดี๋ยวเบรก3กลับมาแน่นอนนะคะหลังจากนี้ต้องต้องไปจัดการแน่นอนเรียบร้อยแล้วพวกเราคืออะไรพวกเราจะได้ติดตามกันได้ต่ออีก
เอ้ยเดี๋ยวเบรกสามนะกลับมานะทุกคน มาคุยกับพี่ต่อจ้า
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะบูม
นะคะ
ฟังอยู่เนาะ
เนี่ยอยากจะบอกเลยค่ะถ้าใครเนี่ยชอบของถูก
อย่าลืมนะอย่าลืมไปให้กำลังใจแม่แจ็คนะ
ของเด็ดก็จะเป็นของราคาโรงงานเลยนะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงของถูกเนี่ยต้องนึกถึงผู้ชายคนนี้ค่ะ
อย่าโดดงานมา
มิสเตอร์ช้อปปิ้งนั่นเองค่ะของดีเรียกได้ว่า
อย่าโดดงานอย่าโดดเรียนนะคะแต่ว่าเปิดช่องวันได้คุยแป๊บๆได้โอ๊ยใครให้แว่นเราน่ารักจัง
เหมือนกับมาจากโรงงานเองเลยวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวดีๆเนี่ย มาบอกคุณผู้ชมแน่นอนนะคะของดีที่เรียกได้ว่า
ลืมแล้วโอ๊ยขอบคุณก้า
ของคุณภาพคุณไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยวันนี้เนี่ยเราเอามาให้คุณเนี่ยนะคะถึงหน้าจอทีวีในคุยแซ่บโชว์เลยนะคะ
ขอบคุณก้า วันนี้ทันใช่ไหมวันนี้ทันใช่ไหม
ไม่มีใคร